ก็โรงเรียนจอมทองนะครับก็เป็นโรงเรียนที่มาเข้ากิจกรรมของเราเนี่ยเป็นปีที่สองต่อเนื่องแล้วนะครับก็เป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า บุคลากรของโรงเรียนมีความชำนาญทางด้านเทคนิคพอสมควร คุณครูที่มาเนี่ยเรื่องทางช่างทางอะไรพวกนี้เนี่ยมีความสามารถสูงแล้วก็มาเข้ากิจกรรมของเราเนี่ยด้วย ต้องการที่จะได้ความรู้ทางด้านของการเขียนโปรแกรมนะครับควบคุมระบบ แล้วก็ผลงานต่างๆที่ทำใน กิจกรรมของเราในโรงเรียนก็เอาไปส่งประกวดนะครับนี่ก็เป็นสไตล์ของโรงเรียนจอมทองซึ่งเราก็ส่งเสริมนะครับและเห็นดีเห็นงามด้วย กิจกรรมต่างๆที่เขาเข้ามานำเสนอก็เป็นไอเดียของโครงงานที่โรงเรียนมีมาแล้วนะครับผมแล้วก็ เหมือนว่าให้ค่ายนะครับหรือกิจกรรมไอทีมของเราเนี่ยเติมเต็มนะครับงานของโรงเรียน ก็เป็นสไตล์ที่คิดว่า น่าจะใช้ได้กับหลายโรงเรียนที่ชอบเรื่องของการประกวด ครั้งแรกที่ได้ยินนะครับเกี่ยวกับตัวโครงงานนะครับก็ค่อนข้าง ประทับใจเพราะว่าโครงงานส่วนใหญ่แล้วเชื่อมโยงกับ สถานการณ์จริงอย่างเช่นโครงงานเรื่องคว้านเม็ดลำไยนะครับก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ธุรกิจชุมชนนะครับที่มีใช้กันเยอะนะครับในบริเวณนั้น แล้วก็ เรื่องของการทำระบบรดน้ำสวนอัตโนมัตินะครับก็มาจากสวนของนักเรียนเองเนาะแล้วก็ประยุกต์มาเป็นโครงการที่เอามาทำในโรงเรียนนะครับเป็นต้นแบบ ก็ได้ยินไอเดียแล้วก็รู้สึกว่าเชื่อมโยงดี อพอทำต้นแบบออกมานะครับโรงเรียนนี้ต่างจากโรงเรียนอื่นนิดนึงตรงที่ว่าต้นแบบกับของจริงเนี่ยรู้สึกว่าเกือบจะไม่ต่างกันเลยโดยเฉพาะเครื่องเครื่องเจาะเม็ดลำไยนะครับคือมาถึงตอนที่มานำเสนอโมเดลเนี่ยก็ของจริงมาแล้วนะฉะนั้นก็เลย ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำของจริงไปเลยมีเวลาทำงานเยอะหน่อยคุณภาพของตัวโครงสร้างของตัวฐานงานนะครับก็เลยค่อนข้างจะสูงเนาะประกอบกับความสามารถของอาจารย์ที่มีอยู่แล้ว วันที่เราไปลงพื้นที่นะครับก็เลยใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับตัวอีกโครงงานหนึ่งก็คือโครงงานรดน้ำต้นลำไย นะครับก็ทางโรงเรียนก็ได้วางระบบอะไรต่างๆไว้ให้นะครับพร้อมทางเราก็แค่เอาตัวระบบควบคุมนะครับเข้าไปใส่ ก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าโรงเรียนนี่ค่อนข้างพร้อม ทางด้านเทคนิคนะครับมากเลยนักเรียนที่เอามาช่วยงานนะครับในโครงการก็สามารถเรียนรู้เทคโนโลยีที่ใช้ในการควบคุมได้ค่อนข้างเร็ว ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีศักยภาพพร้อมอยู่แล้วนะครับทางทีมของเรานะครับวิศวะมชกับสวทชเข้าไปเนี่ยก็เติมเต็มได้พอดีนะครับก็เลย น่าจะเกิดผลได้ค่อนข้างดีมาก แห่งหนึ่งนะครับในหลายๆโรงที่เราไป
ที่เห็นอยู่นี้ก็คือระบบเครื่องให้น้ำต้นลำไยแบบอัตโนมัติครับ มันจะมี เซ็นเซอร์วัดค่าความชื้นครับ เวลามันแห้งอ่ะมันจะเริ่มทำงานโดยทันทีครับ โดยตั้ง
ที่ที่หยิบขึ้นมานี่มันเป็นเซ็นเซอร์อะไรนะครับ
เซ็นเซอร์วัดค่าความชื้นครับ
วัดค่าความชื้นของอ๋อแล้วก็ปักดินไว้นะครับ
ครับ
โอเค
โดยการทำงานก็คือ จะเริ่มทำทุกเช้าเวลาเก้าโมงครับ
แล้ว
เมื่อพื้นดินแห้งแล้วมันจะลดโดยอัตโนมัติครับ และมันจะลดจนพื้นพื้นนี้เปียกครับชื้นนะแล้วก็มันจะหยุดเอง
จะหยุดเองได้
อัตโนมัติ ครับ
แล้วน้ำนี่ออกมาตามท่อ มามาจากไหนยังไงครับ
เพราะมันมาจากระบบนั่นครับบ่อน้ำนั้น จะมีรูปของมันนะครับมาแบบนี้
อืมก็คือ
แล้วก็ที่ผมใส่อันนี้ไว้นะครับ คือถ้าผมเปิดออกเนี่ยมันจะกระจาย กระจายออกนอกวงนี้มันจะไม่โดนต้นมันใหญ่ แต่เมื่อถ้าผมใส่แบบนี้ มันจะกระจายข้างในนี้เนี่ยน้ำจะย้อนลงต้นเนี่ย
ระบบของเราจะแยกเป็นสองส่วนนะครับ คือที่ดินแห้งมากกับดินที่แห้งธรรมดานะครับ ดินที่แห้งมากเราก็จะให้ส่วนปั๊มน้ำนะครับรดน้ำตลอดเวลาจนกว่าดินจะเปียกนะครับ ส่วนดินที่แห้งธรรมดานะครับ คือส่วนนี้นะครับเป็นส่วนโค้ดของดินที่แห้งธรรมดา เราก็จะใช้การเซฟเวลานะครับ ส่วน ของกลุ่มผมนะครับ เซตที่เวลา เก้านาฬิกาและ สิบ ถึง สิบสองนาฬิกานะครับ ก็จะเป็นการเซตของช่วงที่แห้งแห้งธรรมดานะครับ ตอนนี้เราก็มาดู ส่วนของกราฟเซนเซอร์ Condition Lab นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวที่แห้งมากนะครับ ที่เราบอกว่าถ้าแห้งมากเราก็จะสั่งให้ปั๊มเปิดทำงานตลอดเวลาครับ ส่วนตัวที่แห้งธรรมดาคือตัวนี้นะครับ เราจะกำหนดกราฟคือกราฟตัวที่สองนะครับ
ตู้นี้นะครับเป็นตู้ควบคุมนะครับ เป็นแผงอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็จะเป็นแผงเปิดปิดปั๊มของเรานะครับ ถ้าเราหมุนไปทางตรงทิศนี้นะครับ ทางด้านบนเฉียงมาด้านขวานะครับ จะเป็นระบบ manual ครับทำให้เราเปิดปิดปั๊มเองครับ แต่ถ้าหมุนไปทางนี้จะเป็นระบบ auto นะครับ คือให้มันทำงานด้วยระบบของเราครับ ด้วยโปรแกรมที่เรา run เข้าไปครับ ครับนี่คือด้านในของแผงของเราครับ
อุปกรณ์เยอะแยะเลยครับช่วยอธิบายให้หน่อยได้ไหมครับมีอะไรบ้าง
ครับสำหรับนี้ก็คือ GoGo Board นะครับ เรา นำมาเป็นสมองครับแผงควบคุมระบบต่างๆครับสำหรับนี้ก็เป็นสายไฟนะครับ เราเชื่อมกับสายเซ็นเซอร์ของเรานะครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็จะเป็น Solid State Relay ครับ เอาไว้ควบคุมและส่งต่อไปยัง แผงควบคุมใหญ่นี้นะครับ ครับเราจะเห็นว่ามีนาฬิกาอยู่ตรงนี้นะครับ นาฬิกานี้นะครับ เรารันโปรแกรมให้มันทำงานทุกๆเก้าโมงเช้านะครับ ของทุกๆวันครับทำให้ แผงควบคุมนี้ทำงาน แล้วเมื่อแผงควบคุมทำงานนะครับ เราจะทำการสูบน้ำเข้าใส่ต้นลำไยครับ
คือตอนแรกที่เอาไปที่มชคือมันยังไม่มีตัวนี้ครับ ตัวนี้คือเป็นตัวปั๊มลม มันจะปั๊มเข้าไปเจาะเม็ดลำไยออกมาครับ
ครับผม
คือตอนที่ไปมชคือมีแต่หมุนอย่างเดียว
มีแต่หมุนอย่างเดียว
แต่ตอนนี้คือ เราเรายังไม่ได้ติดสวิตช์แต่ถ้ามันทำงานจริงๆก็คือ มันจะมีสวิตช์ติดไงครับ มันทำนองเฉียง ถ้า ถ้าไอตัวหมุนนี่มันหมุนมาแล้วไอหัวเหล็กเนี่ยครับมันมาโดนตรงนี้มันจะเป็นการกดสวิตช์
ครับ
แล้วมันจะสั่งให้ ปั๊มลมตรงนี้ครับ ซึ่งลมได้มาจากปั๊มที่หมุนสีน้ำเงินนั่นนะ
ครับผม
แล้วมันจะสั่งให้ตัวนี้ทำงานเจาะหัวหัวเจาะลงมา เสร็จปุ๊บจะดูดกลับขึ้นไปเงี้ยครับ
ครับ
เสร็จแล้วมันก็จะหมดลูปการทำงานแล้วก็วนลูปเดิม คือตรงนี้จะเป็นโกโกบอทนะครับ รับไฟมาจากตรงนี้
ครับผม
ส่วน ไฟไฟจากที่มาเอามาหมุนมอเตอร์นี่มันจะได้จาก ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัว
Power supply ใช่ไหม
power supply ครับอันนี้คือปุ่มเปิดปิด
ครับ ครับ
ส่วน ตรงนี้ก็คือเป็นการเชื่อมวงจรแบบ คือจริงๆ ไม่ต้องมีมันเหมือนปลั๊กพ่วงอะครับทำให้เข้าใจง่ายทำให้ปรับแต่งอะไรง่ายขึ้น
ครับ
ส่วนตรงนี้มันจะเป็นตัวควบคุมปั๊มลมครับ ซึ่งปั๊มลม
ครับ
ส่วนลมมันจะได้ออกมาจากเครื่องปั๊มตรงนี้ครับ
ครับผมโอเคฉะนั้นบทบาทของเจ้าโกโกบอร์ดคืออะไรครับ
ครับ คือมันจะสั่งให้มอเตอร์หมุน มอเตอร์ มอเตอร์หมุนแล้วจานหมุนนี่มันจะหมุนครับ จะรอจนกว่า สวิตช์นี้จะถูกกดครับ เมื่อสวิตช์นี้ถูกกด จะสั่งให้มอเตอร์หยุดหมุน เสร็จปุ๊บ จะสั่งให้ solenoid valve ทำงานปั๊มลงไป เสร็จแล้วพอ solenoid ดันกลับขึ้นมา จะทำให้ มอเตอร์นี้หมุนต่อแล้วทำงานต่อไป
ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเม็ดลำไยมาถึงจุดที่เหมาะสมมันก็จะหยุดใช่ไหมโดยมีเซ็นเซอร์ตัวนี้เช็คแล้วมันก็สั่งให้ลมเนี่ยดันเจ้าหัวเจาะลงไปเพื่อเจาะเอาเม็ด
ครับ ครับ
นะออกมาจากตัวเม็ดลำไย
ครับ
แล้วก็วนทำงานนี้ไปเรื่อยๆ
ในการเข้าค่ายนี้ ได้รับประสบการณ์หลายด้านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเทคโนโลยี เทคโนโลยีที่เราเรียกว่าเทคโนโลยีสมองกลนะครับ ซึ่ง ถูกนำไปต่อยอดกลายเป็นโครงงานของหุ่นยนต์นะครับ ในหลายโครงงาน เช่นที่ผ่านมานี้ก็มีการนำเอาตัวโครงงานจากค่ายตัวนี้ไปต่อยอดเป็นโครงงานส่งงานศิลปะหัตถกรรม นักเรียน ระดับภาคเหนือและระดับชาตินะครับ ซึ่งก็ได้รับรางวัลมาหลายรางวัลเช่นเดียวกัน ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือเด็กได้ความรู้ แล้วครูได้ผลงานส่งส่งสู่วิทยาฐานะของตนเองได้ แล้วก็โรงเรียนได้ผลงานในเรื่องของชื่อเสียงของโรงเรียน และได้ฐานความรู้ ที่เป็นฐานความรู้ในการที่ต่อยอดในปีต่อๆไปครับผม
อ่าไปสองร้อยปีสักครั้งจะทันไหมครับ เออแต่มันสะดวกเลยนะเวลามาหน้างานอย่างเงี้ยก็มากดน่าคิดเหมือนกันนะ ครับจริงๆด้วย